สวัสดีครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อ เออของผู้ใช้นะครับใน Classroom นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการเช็คชื่อของครูนะครับ วิธีการก็คือหนึ่งเลยเข้าไปที่แอป Classroom นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามุมขวาบนนะครับ จะมี ไอคอนตรงนี้นะครับ จะมีไอคอนรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ให้เรากดไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วเลือกที่จัดการบัญชีนะครับ จัดการบัญชีของ Google ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลือกที่แท็บของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ข้อมูลส่วนบุคคล คลิกเข้าไปครับ เราจะมีแท็บที่ชื่อว่าชื่อนะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ชื่อ นะครับ ในหน้านี้นะครับดำเนินการเปลี่ยนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะครับ บางโรงเรียนอาจจะให้ในช่องของชื่อเปลี่ยนเป็น เลขที่นะครับ นามสกุลเนี่ยก็ให้ใส่เป็นชื่อกับนามสกุลนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณครูในโรงเรียนนั้นๆนะครับ เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ กดที่ปุ่มบันทึกตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ลองทำกันดูนะครับ